วันนี้เป็นวันพระ ขึ้นแปดค่ำ เดือนสาม ตรงกับวันที่สองกุมภา ห้าสอง เป็นวันปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์ของพวกเรา และก็พร้อมกัน ต่อนนี้ไป หลวงพ่อจะได้กล่าวธรรมะ เป็นแนวทางให้พวกเรา ได้ฟังได้ศึกษา ธรรมะของพระพุทธเจ้า ไม่ได้ฝากฝังไว้กับผู้ใดผู้หนึ่ง ฝากฝังไว้กับพุทธบริษัทสี่ ภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ในครั้งพุทธกาลอุบาสกอุบาสิกา เป็นธรรมกถึกเป็นผู้แสดงธรรมเป็นผู้เผยแผ่ธรรมะก็มี ที่พวกเราได้ ศึกษาในพระไตรปิฎก แต่ถึงยังไง ก็พระสงฆ์เป็นผู้นำที่นำพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาประกาศเผยแผ่ ให้แก่ปวงประชา สืบทอดกันมาทุกวันนี้ พระพุทธเจ้า เป็นผู้ตรัสรู้พระธรรม พระธรรมคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์เป็นผู้นำพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มาประกาศมาเผยแผ่ ให้แก่พวกเราได้เข้าใจ ถ้าสรุปไปแล้ว ก็คือพระธรรม เป็นประธาน เป็นประธานใหญ่ คือพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระธรรม พระธรรมนี่เป็นหลักคือพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระธรรม พระธรรม คือคำสอนพระสงฆ์ก็ได้นำพระธรรมของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสรู้ธรรม มาบอกกล่าวให้แก่พวกปวงประชาทั้งหลาย ให้เข้าใจ คำว่าธรรมคำนี้ ก็เป็นเหมือนกับกุศลธรรมอกุศลธรรมอัพยากตาธรรม กุศลธรรม ธรรมที่เป็น ฝ่ายดีหรือเป็นฝ่ายกุศล ฝ่ายถูกต้อง ฝ่ายเป็นธรรม ฝ่ายที่มีเหตุมีผลไปในทางที่ดี เรียกว่ากุศลธรรม อกุศลธรรม เป็นฝ่ายชั่วเป็นฝ่ายที่ไม่ดีเป็นฝ่ายต่ำไม่ควร ประพฤติปฏิบัติ เป็นข้อห้าม เรียกว่าอกุศลธรรม อัพยากตาธรรม เป็นกลางกลางไม่ดีไม่ชั่วเรียกว่าอัพยากตาธรรม ถ้าทุกวันนี้เขาก็จะเปรียบเทียบว่าเหมือนสีเทาลักษณะอย่างนั้น เป็นกลางๆจะว่าชั่วนิดหน่อยก็มีจะว่าดีเลิศเลอก็ไม่มี ผู้ที่อยู่ในอัพยกตาธรรมเนี่ย คือพวกที่นอนหลับ ถ้าว่าตื่นขึ้นมาแล้ว แนวแนวความคิด ไม่ไปสุดไปไม่ไปข้างหนึ่งก็ไปข้างหนึ่ง แต่จะสุดโต่งไปมากขนาดไหนอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าตื่นขึ้นมาแล้ว พวกเราจะต้องได้คิด คิดไปในทางดี เรียกว่าเป็นกุศลกรรมเป็นกุศลธรรม ถ้าคิดไปในทางที่ชั่ว เรียกว่าอกุศลกรรม ไม่คิดไปทางดีทางชั่วเป็นกลางๆเรียกว่าอัพยากตาธรรม นี่แหละธรรมะของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ให้แก่ปวง ประชาพวกเราท่านทั้งหลายได้ศึกษา อันนี้เราว่าพระธรรม คำสอน ถ้าจะเปรียบเทียบว่าปริยัติ ปฏิบัติปฏิเวท ปริยัติ อย่างพวกเราสาธยาย เรียกว่านำมาประพฤติปฏิบัติปริยัติเนี่ยจัดเป็น พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ พระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้นพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ เป็นอเนกอนันต์ แต่พวกเราจะไปเล่าเรียนศึกษาจนครบ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้น คงจะไม่ครบ แต่พระพุทธองค์ท่านเป็นสยัมภู รู้แจ้งโลก เป็นโลกวิทู เป็นผู้รู้แจ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านตรัสเอาไว้ ให้แก่พวกเราได้ฟังได้ศึกษา สุดแท้แต่สติปัญญาของพวกเราท่านทั้งหลาย แต่ละคน ความเฉลียวฉลาด ความจำหรือความตีแผ่หรือว่าเข้าใจในพระธรรม ไม่เหมือนกัน ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้มากถึงขนาดนั้นก็เป็นวาทะ หรือว่าเป็นแนวทาง ที่จะให้พวกเราได้ฟังได้ศึกษาถ้าว่าศาสนาอื่น เขามา ดูถูกหรือว่าเขามา โต้วาทะ หรือเขามาขัดแย้งเรื่องธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพูดไว้ทั้งหมดแล้ว ตรัสไว้ทั้งหมดแล้ว ถ้าพวกผู้ใดก็ตามได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจะนำวาทะหรือว่านำธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้แล้ว แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ มาเปรียบเทียบ มาซักไซ้ไล่เลียง หรือว่ามาโต้วาทะ แก่ผู้ที่เขาจะมา โต้วาทะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา หาช่องว่างไม่ได้ อันนี้คือพระพุทธเจ้าได้ตรัส เอาไว้ให้มากมายเอาไว้ เพื่อกัน ให้สาวกอย่างพวกเราท่านทั้งหลายได้ฟังได้ศึกษา อันนี้เราว่าพระธรรม แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แต่ทุกวันนี้จะครบทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ไหม อันนี้ก็ไม่มีใครที่จะ เอามานับซักไซไล่เลียงดูอันไหนเป็นคำอันไหนเป็น หนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ ก็คงจะไม่มีใครที่จะมาซักไซไล่เลียง ถึงขนาดนั้นเพราะว่า พวกเราก็เกิดสุดท้ายภายหลัง ไม่รู้ว่าของจริงไม่รู้ว่าของปลอม มันก็คงจะมีอยู่บ้างเพราะว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ประกาศเผยแผ่มาถึง สองพันห้าร้อย กว่าปี แต่ถึงยังไงก็ตาม ถึงจะมีจุดบกพร่องหรือว่าจุดแปลกปลอมเข้ามาบ้าง ก็เป็นของเล็กน้อย แต่จุดใหญ่จริงๆที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้คงเส้นคงวายังเป็นหลักให้พวกเราได้ศึกษาอยู่นั้นก็คือ พระธรรม ที่เป็นหลักๆก็คือสติปัฏฐานสี่ อริยสัจสี่ มรรคแปด ไตรลักษณ์ เหล่านี้แหละ นี่แหละคือหลัก ยึดหรือว่าหลักหัวใจ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้นอกนั้นก็ เป็นพระธรรมคำสอนที่มีวาทะย่อยออกไป แต่ถึงยังไงพระธรรมคำสั่งสอน ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้เหล่านั้น ล้วนแล้วแต่เป็น นิยานิกธรรมมีสาระมีประโยชน์สำหรับพวกเราจะได้ฟังได้ศึกษาทั้งนั้น แต่ถึงยังไง พวกเราที่เกิดมาสุดท้ายภายหลัง ผู้ที่เราเรียนศึกษาก็มีอย่างพวกที่พวกเรารู้เห็น อย่างปริยัติมหาปริญญาทั้งหลายอันนี้ท่านเรียน ศึกษาในพระไตรปิฎก แปลศัพท์ บาลีต่างๆมากมาย แต่สำหรับผู้ที่จะ นำมาประพฤติปฏิบัติจริงๆ ก็ไม่ควรจะเรียนหรือว่า ควรจะเรียนแต่เฉพาะที่นำมาประพฤติปฏิบัติก็น่าจะเพียงพอ ก็ไม่ให้เรียนแบบ อย่างที่ว่านั่นเรียนเพื่อศึกษาให้เข้าใจ เพื่อปกป้องเพื่อป้องกันเพื่อโต้วาทะ อย่างนั้นอันนี้คือเราเรียนรอบคอบ แต่สำหรับผู้เรียนมาประพฤติปฏิบัตินั้น ไม่ถึงขนาดนั้น เพราะพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เราจะต้องเรียนได้เรียนได้ศึกษานั้น ที่จะนำมาประพฤติปฏิบัติจริงๆไม่มากมาย ต้นตอของเรื่องทั้งหลายทั้งปวงก็คือกายกับใจใจกับกาย จากนั้นก็เรื่องศีล สำหรับฆราวาสก็คือศีล ทานศีลภาวนา ทำไมพระพุทธเจ้าจึงสอนให้ทาน สำหรับฆราวาส เพราะฆราวาสเป็นผู้เสาะแสวงหาทรัพย์ บางทีก็ลุ่มหลงมัวเมา อยู่กับทรัพย์ในการเสาะแสวงหา บางทีก็พอได้ทรัพย์มาแล้วก็ไม่รู้จักแบ่งปันขี้ตนีทีเหนียว จนเกินไปถือว่าทรัพย์สมบัตินั้นเป็นเนื้อเป็นหนังของตัวเองจริงๆอันนี้พระพุทธเจ้าก็ได้สอนว่าทรัพย์สมบัติที่ได้มานั้น มันเป็นของภายนอก เป็นเป็นไปได้มาด้วย สติด้วยปัญญาด้วยบารมีเก่าของตนเอง ก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกัน ในการเสาะแสวงหาทรัพย์ เมื่อได้มาแล้วก็ควรจะแจกแบ่ง ให้แก่ เพื่อนฝูงพ่อแม่ปู่ย่าตายายวงศาคณาญาติหรือสมณชีพราหมณ์ และแบ่งปันให้แก่บุคคลที่ควรให้ปัน และก็ควรจะเก็บยังไงจะรักษายังไงพระพุทธเจ้าท่านก็สอนในรายละเอียดอีกถ้าเราศึกษาเข้าไปแล้ว การเสาะแสวงหาทรัพย์และการรักษาทรัพย์ การใช้จ่ายทรัพย์ให้เกิดประโยชน์ และกับการแบ่งปันทรัพย์อีกพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้หมดอันนี้ ถ้าเราจะแยกแยะอธิบายให้ชัดเจนลึกซึ้งลงไปนั้น ก็คงจะจะไม่ได้อธิบายส่วนอื่น เพราะนั้นเราต้องศึกษาในจุดนี้คือฐานะคือการได้มา และก็การ ใช้จ่ายทรัพย์ให้เกิดประโยชน์ ศีลก็คือรักษากายวาจาของเราไม่ให้มีโทษ อย่างฆราวาสก็คือศีลห้า แล้วก็ศีลอุโบสถก็คือศีลขัดเกลากิเลส ไม่ให้ลุ่มหลงมัวเมา กับ สิ่งที่มาสัมผัส มีลิ้นมีตามีหูมีจมูกเป็นต้น มีสัมผัสทางกายเป็นต้น อันนี้ก็คือศีลแปด จากนั้นก็คือภาวนา ภาวนาก็คือพยายามทำจิตใจของตัวเองให้ รู้เห็นตามความเป็นจริงอย่างไรคำว่าภาวนาทั้งมีทั้งสมาธิทั้งมีทั้งปัญญา มีทั้งสมถะมีทั้งวิปัสสนาอยู่ในนั้นด้วย เรียกว่าภาวนาแปลว่ารวม แต่สำหรับฝ่ายพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าท่านให้เน้น เรื่องศีลสมาธิปัญญา ศีล คือรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นบทเป็นพื้นฐาน คุณงามความดี ที่จะก้าวไปสู่ โลกุตตรธรรม เพราะว่าพระพุทธเจ้า ท่านบอกว่าพระสงฆ์ ผู้ที่เข้ามาอยู่จุดนี้ ต้องเป็นผู้ ตัดกิเลสภายนอก อย่างฆราวาสญาติโยม ทำกันอยู่ อย่างครอบครัวอย่างนี้พระสงฆ์ก็ต้องตัดเป็น ผู้โดดเดี่ยว อยู่ตามลำพัง บำเพ็ญ เรื่องเนกขัม ออกบวชเพื่อปฏิบัติธรรม ตัดกิเลสส่วนหยาบออกไป อันนี้คือศีลของพระสงฆ์ ส่วนสมาธิ คือพยายามทำจิตใจให้สงบ ทำจิตใจให้เป็นหนึ่ง ไม่ให้ปุงฟุ้งออกไปข้างนอก ปัญญารอบรู้ในกองสังขาร เรื่องราวต่างๆให้เห็นตามความเป็นจริง เนี่ยอันนี้คือหลัก ที่พระพุทธเจ้าที่ท่าน ได้ตรัสสอน เป็นขั้นตอนของ พุทธบริษัทสี่อุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณร สรุปแล้วก็คือปริยัติ เป็นพื้นฐานเป็นบท เป็นบาทฐาน ของปฏิบัติ ปฏิบัติ เป็นบาทฐานของปฏิเวท ทำไมจึงว่าอย่างนั้นถ้าพวกเราไม่เรียนปริยัติก่อน พวกเราจะลงมือปฏิบัติได้อย่างไร ถ้าหากว่าพวกเราไม่ลงมือลงมือปฏิบัติก่อน พวกเราจะรู้เห็นปฏิเวทธรรม ของจริงที่เกิดในใจของพวกเราได้อย่างไร นี่แหละมันเป็น บาทฐานของกันและกันจนถึงปฏิเวท เพราะนั้น ถ้าว่าเราไปย้อนถึงว่าศีลสมาธิปัญญา ก็เหมือนกัน ถ้าพวกเราเห็นว่าปัญญาเนี่ยเลิศกว่าเพื่อนทั้งหมด คนมีปัญญาอย่างเดียวเท่านั้นไม่ต้องรักษาศีลก็ได้ ไม่ต้องนั่งสมาธิก็ได้ ปัญญานั่นแหละเลิศกว่า แต่ตามไม่จริงก่อนที่จะเกิดปัญญาได้นั้น เป็นมาอย่างไร พื้นฐานบทฐานที่จะเกิดปัญญาได้นั้นเป็นบาทฐานอย่างไร ก็เหมือนกับปริยัติปฏิบัติปฏิเวทมันเป็นบาทฐาน ตามขั้นตอน แต่ทีนี้พอมาถึงพูดถึงว่า ศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ก็เป็นบาทฐานเช่นเดียวกัน คนผู้มีศีลดี ไม่มีความขาดตกบกพร่อง ในแต่ละวัน แต่ละปีตั้งแต่เราบวชมาเราไม่เคยตำหนิในศีลของเราว่าขาดตกบกพร่อง เรารักษาศีลสม่ำเสมอศีลของเรา ไม่ด่างไม่พร้อย ไม่ขาดไม่ทะลุ เมื่อเราศีลดีเราเข้าไปในสมาคมใดเราก็องอาจกล้าหาญ ไม่วิตกไม่กังวล ตรงกันข้ามกับผู้ไม่มีศีล ถ้าเป็นผู้ไม่มีศีลศีลขาดศีลทะลุศีลไม่ดีแล้ว เข้าไปในสมาคมใดเหมือนกับวัวสันหลังหวะ เเหมือนกับวัวเป็นแผลในหลัง เวลากลาอีการ้องอยู่ที่ใดวัวตัวนั้นก็หวาดเสียว หวาดระแวงว่าอีกามันจะมาเจาะ แผลของตนเองที่หลัง นี้ก็เหมือนกันพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาถ้าว่าตัวเอง เป็นผู้ขาดตกบกพร่องในศีลแล้วไปณสถานที่ใดถ้าว่ามีคนท้วงติงขึ้นมาเรื่องศีล เออหรือว่าเขารู้เรื่องของตัวเอง องค์นั้นก็หวาดระแวงเหมือนกับ วัวสันหลังบะ เพราะนั้นเรื่องศีล ของพวกเราถ้าหากว่าพวกเรารักษาศีลดีแล้ว เราจะมานั่งสมาธิ ไม่มิไม่มีความวิตกกังวล ในเรื่องการเป็นอยู่ของเรา จิตใจของเราก็แน่วแน่มั่นคงเข้าสู่สมาธิได้ เพราะว่าเราไม่วิตกไม่กังวลกับสิ่งภายนอก เราระลึก นึกย้อนถึงการเป็นอยู่ของเรา ตำหนิตนเองไม่ได้ เพราะเป็นเราเป็นผู้มีศีล กายวาจาของเราเรียบร้อยไม่มีอะไรที่เป็นหน้าตำหนิ ใจของเราก็สู่เข้าสู่ความสงบได้ เมื่อใจของเราเข้าสู่ความสงบเป็นหนึ่ง ใจของเราไม่วิตกกังวลไม่ปรุงฟุ้งซ่าน ในเมื่อจิตเข้าสู่ความสงบแล้ว เรานำถอน ออกจากความสงบหรือมันถอนเอง เมื่อเข้าแล้วสมาธิไม่ใช่ว่าจะอยู่ทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปี ถ้ามันจะยาวถึงขนาดนั้น เราก็ถอนมันได้ ถอนออกพยายามถอนออกจากสมาธิ ออกจากสมาธิแล้ว เรานำมาพิจารณา ทางวิปัสสนา ก่อนที่จะเป็นวิปัสสนานั้นต้องเป็นวิปัสสนึกก่อน ต้องใช้ความนึกคิดความปรุงซะก่อน มันจึงจะเป็นวิปัสสนาได้ ถ้าเราไม่นึกไม่คิดไม่ปรุง มันก็เป็นสมาธิ อยู่อย่างนั้น เพราะนั้นศีลสมาธิปัญญา ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้นี้ เป็นบาทฐานซึ่งกันและกัน พวกเราจะเป็นเน้นหนักว่าปัญญาตอนนั้นเลิศประเสริฐ สมาธิ ถ้าหากว่าผู้ใดทำสมาธิ ทำให้จิตใจ ตัดบทบาททางปัญญาลงให้ปัญญา อับเฉาหรือปัญญาสั้น พูดอย่างนั้นก็ถูก แต่ไม่ถูกทีเดียว ถ้าเรามาวิเคราะห์เป็นขั้นตอนลงไปแล้ว สมาธิ เหมือนกับเรา ทานอาหารเสร็จแล้วก็นอนหลับ ส่วนปัญญา เราออกทำงานหาเงิน หาทรัพย์สมบัติ แต่ถ้าเราตำหนิว่าการพักผ่อนการนอนการทานอาหารและหลับหลับนอนนั้น เปล่าประโยชน์จริงๆไม่เกิดประโยชน์ ทั้งที่จะออกเดินหาเดินทางปัญญาอย่างเดียว ถ้านอนอย่างนั้นก็เหมือนกับ ทำให้การสะแสวงหาทรัพย์นั้น ล่อยหลอลงไป ต่ำลงไป ถูกไหม ใช่ ถูกต้อง แต่ว่าการนอนนั้นถ้านอนทั้งวันทั้งคืนทั้งเดือนทั้งปีคนนั้นจะสะแสวงหาทรัพย์ได้อย่างไร อย่างคนที่นอนเป็นอัมพาตอย่างนั้น